สวัสดีครับ ชาว fpsthailand.com ทุกท่านนะฮะ วันนี้พี่แว่นจะมา unbox ไปด้วยกันนะฮะเจ้าตัว Trident ไอตัวนี้มันเป็นเทคโนโลยีที่ ใช้ Desktop PC นะฮะ ถ้าเป็นตัว Vertex เนี่ย เอ้ย Vortex ใช่ไหม มันจะเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ของพวกโน้ตบุ๊กเอามาใส่มันจะเล็กกว่านะฮะ แต่เจ้าตัว Trident เนี่ย ซีรีส์ของเขามันคือ Desktop PC นะฮะ เจ้าตัวที่แว่นจะมา unbox นี้ฮะ อุ๊บโอ้ อันนี้กล่องใหม่เอี่ยมเลยนะ สเปคของเขาเอาคร่าวๆเลยนะ i7 7700ใช่ไหมเอ่ย ใช่ใช่ i7 7700 GTX 1060 นะฮะ มีฮาร์ดดิสก์ให้1เทราไบต์แล้วก็รัน iOS ไอตัว OS เนี่ยจะเป็น SSD เป็น M2 SATA ครับ 256 จิกครับ RAM 8 จิกครับ OS ให้มาเป็นWindows 10 Home นะ Windows 10 Home น่าจะเป็น OEM ก็เป็น Windows แท้แล้วครับผม โอเค เดี๋ยว unbox ก่อน นี่นี่นี่ เขามีอะไรเนี่ย For Honor ด้วย น่าจะเป็นแบบแถมกงแถมเกมด้วยนะฮะ ในกล่องนี้ เดี๋ยว หนักพอสมควรเดี๋ยวแกะไปพร้อมกันเลยนะฮะ อันนี้มาจาก HVOA เลยนะฮะ ใหม่กิ๊ก อุ้ยขออภัย แกะไงเนี่ยปึ๊บ เดี๋ยวตรงนี้แล้วกันเนาะมันจะได้เห็นชัดข้างล่างเนาะมันจะได้เห็น ต้อนรับด้วยคำว่า MSI Gaming ครับ ว้าว เอ้ย แถมจอย Steel Series อ่ะ นี่เขาบอกว่า Best for VR ด้วย นี่ฮะ ซีรีส์รุ่นนี้เราได้รีวิวไปแล้วเนาะใช่ป่ะคีรอสใช่ใช่ Stratus XL เราได้รีวิวไปแล้วนะฮะ แถมเลยนะฮะ หนึ่งเปิดมาอีกอึ๊บก็จะเป็น กล่องข้างในอีกทีนึงฮะ อันนี้ก็หมดละ เป็นโฟมละ ไม่มีอะไรเนาะเราแกะกล่องข้างในอีกทีนึง นี่ฮะ มีซีล แปะไว้หมดเลยนะฮะ เปิดมา นี่ฮะ เกม เขียนว่าอะไรเนี่ย Unlimit อึ๊บ นี่ โอเค อันนี้เป็นคู่มือต่างๆนะฮะ มีสติกเกอร์ MSI สติกเกอร์เกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีต่างๆ ครับ Trident Game VR Game Ready VR Link โห เน้น VR เลยเนาะ เดี๋ยวนี้เน้น VR กันเยอะนะ ดึงออกมาอันนี้เป็นฐานครับ เป็นฐานของที่ตัว Trident อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ครับ เหมือนโน้ตบุ๊กเลยนะฮะ เป็นอะแดปเตอร์ และอันนี้เป็น HDMI สายสั้น เอ๊ะ มันไว้ทำอะไรวะ สั้นไปอ่ะ มันต้องเอาไว้เชื่อมต่อหรือว่าอะไรพวกนี้หรือเปล่า ต่อกับพวก VR พี่แว่นไม่แน่ใจนะ แต่มาแค่นี้ถ้าใช้งานกับจอปกติของเราเนี่ย มันใช้ไม่ได้แน่ๆนะฮะ เปิดมาก็จะเจอกับแน่นอนนะเป็น body ของเจ้าตัว Trident ห่อมาอย่างดีเลยมีถุงให้ด้วย อึ๊บ ว้าว พี่แว่นชอบตรงนี้ที่สุด ชอบจังหวะที่จะต้องมาแกะอะไรอะไรตรงเนี้ย เดี๋ยวค่อยแกะตอนที่เราติดตั้งแล้วกันเนาะ นี่ฮะ Trident มี VR Link มีอันนี้อะแดปเตอร์ อันนี้ HDMI นะฮะ ส่วนนี้เป็นการ์ดจอแยก 1060 ที่บอกเนาะ มี DVI ด้วยนะฮะ มี HDMI มีDisplay Port พอร์ตใหญ่นะฮะ ข้างบนก็เป็น USB คาดว่าไม่คาดว่านะ USB มันเป็น 3.0 หมดละนะ อึ๊บ ข้างหน้าก็จะมีเนี่ย SS มันเป็นแบบ Super Speed USB นะฮะ มันเร็ว แล้วก็มี VR ข้างหน้าด้วยโห มี VR ครบเลย อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Type C USB Type C นะฮะ แล้วก็เป็นหูฟังเป็นไมค์ส่วนนี้ก็จะเป็นไอ ไฟกระพริบเวลาแบบฮาร์ดดิสก์มันทำงานไลดิสอะไรอย่างนี้ อันนี้เดี๋ยวแว่นมาติดตั้งดูนะฮะ มันมีที่ระบายความร้อนแบบครบเลยนะ ตรงการ์ดจอ ตรงข้างบน ตรงข้างล่าง มันแค่วางเฉยๆนี่ฮะ แค่วางเฉยๆแล้วพี่แว่นจะวางอย่างนี้เนาะ โอเค สายแลนอยู่ไหน เดี๋ยวเสียบก่อน สายแลน น่าจะครบแล้วนะ ขาดอีกหนึ่งเส้นครับซาวต้องเสียบฝั่งหน้านะครับผม นี่ฮะซาวพี่แว่นต่อเข้ากับมิกเซอร์ คาดว่าพอเปิดเครื่องปุ๊บเนี่ยมันก็ต้อง ลง Windows แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ที่จริงเครื่องนี้เป็นเครื่องเล่นเกมเลย เอาไว้ส่งภาพไปยังเครื่องข้างล่างก็เป็นเครื่อง encode ในการทำงานพี่แว่นนะ อ่ะ เดี๋ยวเปิด นี่ฮะ ไฟขึ้นนะ ขออนุญาตนะฮะ โอ้ นี่ฮะ ภาพมาแล้วตรงนี้นะฮะ มันจะต้องลงกันลงแป๊บหนึ่งมันมี Windows อยู่แล้วเป็น Windows Home เราก็อัปเดต Windows อะไรก็ แป๊บเดียวนะฮะ นี่ฮะ ไม่นาน หน้าจอตอนลง Windows ก็ setting นิดๆหน่อยๆคนไม่เป็นก็ทำได้ฮะถ้าคนเป็นก็อาจจะมีปิดนู่นปิดนี่ใช้งานเท่าที่จำเป็น แต่ถ้าไม่เป็นจริงก็เปิดหมดก็ได้ไม่เป็นไรนะครับผมเสร็จปุ๊บอ่ะมันก็จะเข้ามาหน้านี้เลยนะฮะก็สบายง่ายๆ ซึ่งเจ้าตัวสเปคของ MSI Trident ตัวนี้นะฮะรองรับทุกเกมที่พี่แว่นใช้งานในการทำงานไม่ว่าจะเป็นPoint Blank SF2 CSGO นะฮะ FIFA Online 3 ในการทำทัวร์นาเมนต์ live stream หรือว่าจะเป็นแบบพวกเกมมือถืออะไรพวกนี้ก็สามารถใช้งานได้คือสเปคมัน over spec อยู่แล้วนะ และยิ่ง ทำการ live stream แบบ 2 เครื่องนะฮะทำให้ใช้งานเจ้าตัว Trident เนี่ยเปิดสุดได้หมดนะฮะแล้วก็ ส่งภาพไปที่เครื่องหนึ่งนะให้อีกเครื่องหนึ่ง encode ซึ่งก็เป็น MSI เหมือนกันนะอ่ะโอเค วันนี้พี่แว่นขอขอบคุณทางด้าน MSI Thailand นะฮะที่ให้เครื่องMSI Trident มาให้พี่แว่นใช้งานในการทำงานในการ จัดแข่งหรือว่าจะออกไปนอกสถานที่ด้วยนะครับผมโอเค วันนี้พี่แว่นและ MSI ขอตัวลาไปก่อนคร่าวๆประมาณนี้เนาะพี่แว่นทาง FPSThailand แล้วก็พี่แว่นเนี่ยไม่ค่อยได้ลงลึกเกี่ยวกับพวกฮาร์ดแวร์อยู่แล้วนะฮะแค่บอกสเปคคร่าวๆว่ามีอะไรคือแค่นี้มันก็น่าจะเล่นเกมได้หนักๆนะฮะแต่ถ้าน้องจะ setting เจ้าตัวนี้หนักๆฮะพี่แว่นว่าอัดแรมเพิ่มนะ เพิ่มเป็นสัก 16อะไรเงี้ยซึ่งมันสามารถใช้แรมหรือว่าใช้การ์ดจอตัวที่อยู่ในตลาดได้นะเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยี ของเจ้าตัว Desktop PC นะไม่ได้ใช้เจ้าตัวโน้ตบุ๊กนะฮะอ่ะ โอเคลากันจริงๆแล้วผมพบกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ
ฉันละเมอถึงเธอทุกๆวัน ยามเธอยิ้มก็อยากจะ